นายกรัฐมนตรีชื่นชมการทำงานของตำรวจขอให้เป็น smart police รองนายกพลเอกประวิตรยืนยันแก้ไขกฎหมายเรื่องสารต้องห้ามทางการกีฬาแล้ว รองนายกวิษณุชี้มีเพียงศาลรัฐธรรมนูญที่จะชี้ขาดเรื่องการดำรงตำแหน่งนายก รัฐมนตรีช่วยสาธิตระบุหลังปีใหม่จะทราบยอดผู้ติดเชื้อโอไมครอนที่แท้จริง ประธานบริหารสวนเกษตรกรุ๊ปจัดพิธีประกาศเกียรติคุณแม่ทัพนักขายเนื่องในวันครบรอบ 7 ปีบริษัท ตามได้ในประเด็นเด่นสุดสัปดาห์ สนับสนุนโดยบริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชน
ทีมข่าวประเด็นเด่นนะคะเราลงพื้นที่มาที่จังหวัดชลบุรีค่ะ
ย้อนกลับมาถามครับ วันนี้เราอยากอยู่คนกลุ่มไหนครับ
เราอยู่กันที่โรงแรมพัทยาพาร์คบีชรีสอร์ท
5% ใช่ไหม แต่เชื่อไหมครับในห้องนี้เป็นลูกครึ่งแล้วครับ
วันนี้นะคะสาวเกษตรกรุ๊ปนะคะ จัดพิธีประกาศเกียรติคุณครั้งที่ 7 เนื่องในโอกาสครบรอบปีที่ 7 ซึ่งประกาศเกียรติคุณครั้งนี้นะคะ
เพราะบางท่านยังนั่งอยู่ 95 กำลังก้าวไป 5% ถูกต้องไหมครับ
เป็นการประกาศเกียรติคุณให้กับแม่ทัพนักขายทุกคนของ
แต่เชื่อเถอะทุกท่านจะกลายเป็นกลุ่มคน 5% ขอเสียงตบมือทุกท่านเลยครับ
สาวเกษตรกรุ๊ปนะคะเพื่อเป็นขวัญกำลังใจในการทำงานต่อไปค่ะดร.ปรินทร์เจริญชัยชนะศิลป์ประธานบริหารสาวเกษตรกรุ๊ปและนายสุวิจักขณ์
นะแล้วผมคุยแล้วเปิดตรงนี้เสร็จ
เก๋งป้อง ประธานกรรมการบริษัท The Healthy Power จำกัดกล่าวว่า หลังจากที่สาวเกษตรได้รับตำแหน่งที่ปรึกษากรรมาธิการการเกษตรและสหกรณ์จึงจัดงานนี้ขึ้นเพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้กับแม่ทัพนักขาย ที่เป็นเกษตรกรที่ทำยอดขายทะลุเป้ามาตลอด 7 ปี จนชีวิตครอบครัวดีขึ้น ซึ่งบรรยากาศคึกคักตั้งแต่เช้า พิธีเปิดยิ่งใหญ่กว่าทุกปี แม่ทัพนักขายกว่า 400 คน เข้ารับมอบประกาศเกียรติคุณพร้อมเพรียงกัน ด้วยสีหน้ายิ้มแย้มแจ่มใส และได้รับการตรวจสุขภาพฟรีจากทีมแพทย์ด้วย อย่างไรก็ตามสองผู้บริหารยืนยันจะพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ๆที่ปลอดสารพิษ เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมออกมาจำหน่าย ทำไมถึงมีการจัดงานวันนี้และวัตถุประสงค์ของการจัดงานนะคะ
ต้องการให้เกษตรกรพี่น้องของสาวเกษตรกรุ๊ปนี้นะคะ มีความเป็นอยู่ที่ดี มีความสุขและสำเร็จในอาชีพของเขา
อย่างที่แบบว่าเรามั่นใจว่าเราสามารถนะครับนำสินค้าที่ดีออกสู่ตลาดได้อย่างแน่นอน บนพื้นฐานของสโลแกนคำว่านะครับปลอดภัยเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมครับผม
ส่วนผู้ที่ได้รับประกาศเกียรติคุณรู้สึกดีใจและภาคภูมิใจที่ได้ร่วมเป็นครอบครัวสาวเกษตรกรุ๊ปพร้อมขอบคุณที่ให้โอกาสมอบรางวัลดีๆนี้ให้ ทำไมถึงตัดสินใจมาร่วมงานกับสาวเกษตรคะ
เชื่อศรัทธาว่าท่านประธานจะพา องค์กรและทีมงานรวยอัศจรรย์ค่ะ
และก็ที่ตัดสินใจก็คือเชื่อมั่นท่านประธานดร.ปรินทร์และก็ท่านประธาน สุวิจักขณ์ก็คือเชื่อมั่นมากๆว่าสามารถนำพาพวกเราเนี่ยไปถึง สิ่งที่พวกเราต้องการได้
ต้องขอบพระคุณในความตั้งใจของเขานะคะสามชายแดนภาคใต้ไม่ใช่จะเปิดตลาดง่าย ๆเลยนะคะ แต่ด้วยความที่เรามีความรักและศรัทธาต่อกันนะคะ ความรักและศรัทธาน่ะนำพาให้เขามาสู่เป้าหมายตรงนี้ เพราะฉะนั้นตำแหน่งนี้เหมาะสมที่สุดค่ะ เขาเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นขยันอดทน และไม่เถียงไม่ถามทำตามอย่างเดียวค่ะ
หากใครสนใจร่วมเป็นครอบครัวสาวเกษตรกรุ๊ปติดต่อได้ที่เบอร์ 021147242
และทั้งหมดนี้คือประเด็นเด่นสุดสัปดาห์ รายการสรุปข่าวรอบสัปดาห์นี้ ซึ่งมุ่งนำเสนอข้อเท็จจริงอย่างสร้างสรรค์และตรงไปตรงมา ขอบพระคุณสำหรับทุกๆการติดตามรับชมค่ะ ตั้งแต่ปี 2565 เป็นต้นไปนะคะ คุณผู้ชมสามารถรับชมเราได้ทั้งวันเสาร์และวันอาทิตย์ เวลา 22:30 น.เป็นต้นไป ทางททบ 5 TV5 HD วันนี้สวัสดีค่ะ